สิมายามจักมื้อมื้อบ่ทอง
สี่ห้าคืน
สี่ห้าคืน
โดย
ยามวนไหลแม่คิดฮอดเด้อ แม่นะพอเด้อ พอนำเอฟซีเนี่ยเด้อแต่ยังมีแค่ได้ยินเสียงเพลง
โดย โดย มากินนำกันนะจ้าป้าลุง มาส่งฮอดคิวรถแล้วก็แม่น้อยไปหับเอาเด้อจ้า
ตอนนำ เอฟ ซี เนี่ยเด้อ
แม่แล้วก็ทำไปฟังเด้อ
แซ่บบ่ครับ
แซ่บ
แซ่บ
เอาบ่ข้าวเหนียว
นี่เลย
สบายดีเด้อจ้ามาสิกินข้าวผัดใส่บ่นี่ค่ะ จ้ะ เป็นอะไรอยู่บ้านนะ
บ่ได้เป็นอะไร
หักอยู่มีหมู่อยู่บ่หมู่หลายอยู่บ่
สองสามคน
สองสามคน หมู่ก็แถวนั้นแม่นบ่
โดย
ก็คือขนาดนั้นค่ะ
ชื่อฮ้านโตฮ้านตำมุงทางไปโรงเรียนเก่าเลย
ตามเลยเนาะ ตามเทอริมานะ
โดย
บ่ขายตามสั่งอยู่ติ ขายข้าวผัดอยู่ติ จังพอดอกไปโดนไปซื้ออันนั้นข้าวผัด
ก็ไปที่สิบพัน ก็ไปที่สิบพัน มันบ่พอสิบพัน แสนสิบพัน รถหนึ่งหาสิบหาสองรถกับแสนสิบพันเอามาแปดสิบพัน
นี่
โอ้ยไปซื้อยาเนี่ย
ครับ คือบอกน้องมันนำ
แม่บ่ให้มา
ฮะ
ถ้ามาแล้วกันบ่ให้มาแล้วหลายปี
อืม
ถ้าตอนนั้นน้าอยากไปนำเลยแล้วแล้วอดแล้วแล้วก็ตี
ดีบ่
โดย
เราเราห่วงลูกเอาเลย จะบอกเราอะไรนะ
เพราะว่าเราสิลงไปสิโนโลไปจำไม่หักเราแล้วก็ว่าแล้วก็บ่ปากแล้วก็นั่งอยู่
อืมแล้วเข้าใจอยู่บ่แล้ว
บ่ปากว่าเรามีแต่นั่งอยู่
อืม ไผมาส่งจาก
อัน
รถไปหับอยู่บ้านบ่
รถท่องเที่ยวอยู่พุ่นละ
ไปหับอยู่พุ่น
โดย
เขาขอไปหับงานบ่
เขาขับอยู่ในเลย
เราบ่มีรถบ่
ตอนนั้นพันหูด้วยแล้วก็ คนตัวคอยนอนนั่นน่ะเรามีเบอร์โทรด้วยจ้ะเบอร์โทรลงแถว
อืมป้าบ่นอนอยู่
อืมอืมอัน คนรู้จักแล้วละกัน เราดูหั้นนะ
อืม
แล้วถ้าก็ให้ไปนอนนำ แล้วนอนผู้เดียว
อ๋อ
ป้าเราบ่ได้ขอมาอยู่เรือนแล้วมีแต่ไป ไปอยู่เรือนผัวเรา
อ๋อแต่ละมื้อเขาจะไปนอนนำผู้อีกผู้หนึ่งฮะ
โดย
เราก็เอาข้าวเอาน้ำมาจะกินบ่
โดย
เฮ็ดเวียกอยู่ในบ้านเจ้าค่ะ เฮ็ดเวียกให้เราบ่
เรื่อง ตักน้ำให้เราบางเทื่อก็
เอ้าเราหาอายุทำไม
ฮะ
เราอายุทำไม
เฒ่าเลยแล้วก็
เขาแหละ
โดย ซ้ำเท่านี้เลย
อืมเราอยู่คนเดียวแหละเราให้เจ้าไปอยู่นำเราอีต้นเอ็นดู
โดย
ถึงว่าเพิ่นอยู่นำป้าเพิ่นมาไปอยู่นำอีกคนหนึ่งเนาะ บัดนี้ใช้โทรศัพท์จังไง
ดูกับพี่เตีย
ไปเอามันนี่ขอสิสอนนะ มาอีกแบบหนึ่งแล้วง่ายสุดนะ ขอสิสอนเนี่ยถ่ายคลิปเด้อนะ ก็ไผนี่ฮะ อือหือเนี่ยปกเห็น ถ่ายก็ไปนี่ค่ะ
มันมา
หึ
ตอนถ่ายทางเรื่องทนางส่งไปให้
บ่
โดย
เออมันตั้งหน้าปก ว่าว่าเสียงเพลงได้ยิน
เราไปนอนในหันเราของป่าเราบ่ค่อยอยู่เรือนป้า
อ๋อป้าบ่ค่อยอยู่เรือน
บางเทื่อเราก็ โดยบางเทื่อเราก็ไปรับจ้างดำนา เราเอาเงินเขาก่อนบางเทื่อก็
อ๋อแบบเอาเงินเขาก่อนแหละจั่งไปรับจ้างบ่
โดย
อ๋อ เจ้าหาบ่ได้ค่อยอยู่นำเลาเนาะ
เราก็บ่ได้ค่อยอยู่เรือนแม่
อืม นี่เนาะถ่ายคลิปนี่เนาะ
โดย
นี่
ถ่ายก็ส่งให้
ส่งได้ดิ
ส่งแล้ว
ไปส่งจะบ่
โดย
อืมส่งเป็นขนาดแล้ว ขนาดแล้วถ่ายแล้วส่งมาให้แม่น้อยบัดนี้จะอยู่นำแม่เฒ่าอยู่นำป้านะเจ้าก็ถ่ายนำลาวเด้อ
โดย
อืมจะส่งเป็นใช่ว่าเพิ่นว่าส่งบ่เป็นใช่ว่าส่งบ่เป็นซะ
เอาเอาลองเขาไปเบิ่งแล้วส่ง
อืม ลองโลด ใช่หลักหยังคะ
ละเก้า
ส่งให้แม่น้อย เบิ่งเบิ่งตอนเพิ่นถ่ายคลิปนี่เฮือนเฮือนตัวเจ้าไปอยู่หาไกลกับแม่จะบ่
ไกลเติบ
อืมแต่มึงน่ะไปอยู่นำเลาหั้น
โดยอันยาม
มาเจาะแม่อยู่บ่
ยามมื้อแลงก็ยามมื้อแลงก็ไปนอนอยู่พุ่นตื่นเช้ามาก็มานึ่งข้าวให้แม่
อ๋อนึ่งข้าวให้เลาแล้วจะมานึ่งข้าวให้แม่
โดย
อืมป้าเลาชื่อหยังป้า
ป้าชื่อชื่อแม่ซอน
แม่ทอน
ไปประมาณโดย
เลาบ่มีลูกมีหลานบ่
มีอยู่ลูกหลานรับจ้างนำแล้วเป็นน้าแล้วนะแล้วค่อยมาก็เลยอันแล้วแล้วแม่ซอนแล้วก็ว่ามีอันลุงลุงนะคะมานอนนำแล้วอันบ่มาก็ได้นะ
อ๋อ อืมบัดนี้มาบัดนี้สิสอนเพิ่นให้เพิ่นถ่ายคลิปให้เนาะให้เพิ่นถ่ายคลิปให้เบิ่งย้าน เอฟ ซี คิดฮอดถ่ายให้เบิ่งแล้วก็ส่งมาแล้วก็สิลงลงให้ เอฟ ซี เบิ่งจะไปอยู่นำเลาน่ะโดนแล้วบ่ตั้งแต่เมียพุ
โดย
อืมเพิ่นนึกว่าเจ้านอนนำอันป้าบ่แม่นเนาะ
ป้าแล้วก็บ่ได้อยู่เรือน
เบิดมื้อน่ะอยู่อยู่นำเลาหั้นบ่หรือว่าอยู่นำแม่
อยู่นำแม่
อืมจะค่ำแล้วไปเรือนเลา
โดย
อยู่นำเลา
บัดนำแล้วเพิ่นก็อั่นลงไปหาบขึ้นมาให้ลาว
อืม
ยามมื้อเช้าแล้วก็หาบแล้วก็มาเรือนบางเทื่อเรามีหยังหมากโมแล้วก็แบ่งให้
อืมกินข้าวกินน้ำนอนนำเลาเนาะ
โดย
ไกลบ่เรือนเจ้ากับเรือนเลาหั้นเจ้าไปถ่ายเอาเลาบ่นี่คะ
บ่ได้ถามแล้วอันนี้เป็นแม่
น้องกินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
ป่นจิหล่อ
ป่นจิหล่อโอ้เป็นตาแซ่บเนาะไผเฮ็ด
ข้อยเฮ็ดเอง
อืมจิหล่อมาแต่ไส
ขุดเอามื้อนั้นขุด
เจ้าบ่ไปขุด
มื้อนั้นขุดได้หกสิบโตได้สี่สิบพัน
อืมไปขายเนาะ
โดย
พอได้พอได้พอมีเงินซื้อเนาะ
โดย
ซื้อนั่นซื้อนี่อืมเนาะเอาแซ่บ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
โดย
เพิ่นกินข้าวมาแล้วมะกอกมะกอกไผเอามาหั้นคือหนูเจ้าเอามาเจ้าขึ้นบ่ทันบ่ตดแบบนั้นแล้วโพดกินได้ไหม
บ่อยาก
บ่อยากอยู่เรือนบ่หลายบ่
ลืมก็มาไปกินแล้วเครื่องมันก็มาขามน้อย
มะขามน้อยก็มี
โดย
มื้อหน้าแหละคันสิมาแหละตอนแลงน่ะเก็บแม่นโลด
โดย
เอามาผักอยู่แถวนั้นหาเขาบ่ได้ขายบ่แบบนี้
บ่ได้ขาย
เพราะมันหลายเนาะอืมเผ็ดเด้ เอาอันนี้ดอกเลยตัว
โดย
อืม อืม
เข้าใจได้นะ
แซ่บได้ แล้วลงไปหาพ่อเจ้าเพิ่นสบายเพิ่น ไปถามหาน้องอันนั้นน้องบ่มานำบ่เพิ่นว่านั่นน่ะ ยัง ไปบันทึกมันจะแซ่นี่
เพราะว่าเราส่งให้เมื่อคืน
อืม อืม ลิ้นเป็นอยู่บ่เกาะเกาะเกาะเกมเกมนี่ค่ะ
เป็นอยู่สองอันเมื่อโหลดมันยังไม่ตั้ง
เบิ่งเขาตั้งให้ มันต้องอัปเดตนี่ เพิ่นก็สิอยู่ประมาณสองสามมื้อบ่
เชื่อ
กินน้ำสองสามมื้อแล้วก็ เมื่อหาแม่เมื่ออยู่นำแม่บัด โดนๆไปแล้วจั่งมาหลิ้นใหม่ มาคิดฮอดแล้วก็ ลาคลิปไปขอรับให้ แซ่บแฮง
ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องไอ้นัทซีเคเด้อจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย